สวัสดีครับอยู่กับผมข้าวลุยเลยครับคุณผู้ชม ก็วันนี้เราจะพาไปเอาผึ้งนะครับคุณผู้ชมผึ้งหลวงนะครับรังใหญ่ๆนะ ก็ เราจะ ตอนนี้เราจะไปดูก่อนครับ ตอน กลางวันนะครับ เดี๋ยวประมาณ ค่ำๆสักหน่อยนะครับ ก็เราจะไปเอานะครับว่า เดี๋ยวเราจะไปดูทางวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ไปถางทางวิ่งหนีวิ่งไปวิ่งแวะวิ่งหนีอ่ะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยว จะพาไปดูรังมันก่อนนะครับ ก็ไปเดินไปดูครับอาจจะเสียงลมแรงนะครับคุณผู้ชมก็ขอโทษนะครับ เสียงลม ตอนนี้ก็หน้าหนาวนะครับ เสียงผมก็เปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับคุณผู้ชมก็ไปสองคนนะครับ กับพานนะครับ
พานเดินนำหน้าไปแล้วคุณผู้ชม เราจะเดินตามพานพานป่าอากาศดีครับวันนี้ ไม่ร้อนมากครับคุณผู้ชมเคยเอานะครับคลิปผมทำคลิปไป ไกลแล้วแล้ว เรื่องในป่าเนี่ยไว้ใจเขาได้เลยครับเพราะเขาเดินจนจนรองเท้าขาดหมดแล้วครับคุณผู้ชม เดินในป่าเลยจนหนามเหนืออะไรเนี่ยไม่มีแล้วคุณผู้ชมเตรียมหมดแล้ว ก็
โอ้ถึงแล้วครับคุณผู้ชม เออเฮ้ย เหมือนมันบินออกมานั่น
เออมันบินออกมาอยู่ นะ
ก็ถึงแล้วนะครับ
อ๋อ
นี่นะคุณผู้ชม เออเหมือนมันพร้อมจะบินแล้วครับ โอ้รังใหญ่นะครับเนี่ย ก็รังใหญ่พอสมควรนะครับ
พอได้ปะได้เนาะ
ได้รอได้
มีดมาด้วยปาดเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเอานะครับคุณผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับข้าวลุยแหลกครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนตอนที่ผมเอาเนี่ยครับคุณผู้ชม ก็ได้เวลาเป็นสมควรแล้วคุณผู้ชมก็เราพร้อมที่จะไปแล้วครับคุณผู้ชมก็จะมี มีดคุไปใส่นะครับโอ้ทำไมอร่อยเด้
นี่แหละพอดีแล้วว่ะเออมันเล็กพอหนู
เล็กโคตรเอาไหม
เอาใหญ่ๆเนาะ
เออใหญ่ๆก็แล้วเราจะไปแล้วครับคุณผู้ชม ไปสี่ห้าคนนะคุณผู้ชมก็ชุดเซฟก็นิดหน่อยครับคุณผู้ชมหมวกใบเดียวพอ ไปแล้วก็จะไปแล้วนะคุณผู้ชมไป let's go
ว่าไงหลวงพ่อ <laughs> ของข้ากินแล้ว นี่คุณโถ
อันนี้เอาใบไปทำไม
ประชุม
ไปสูมอะไร
ชุมผึ้ง
อะไรอะไร
กบอะไรวะ
<laughs>
โอ้กบปากโอ้ โอ้
มัน
ฮะ
นี่แหละ
จะเปิดไฟอย่างนี้ดูไปด้วย
ฮะ
เปิดอย่างนี้ด้วย
ทำไม
ไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องเปิดอย่าเปิดเด้อ
อ่ะ
มับเลยนะ เปิดมาให้ เนี่ยตัวกัน
ก็เรามาถึงแล้วครับคุณผู้ชมก็ เราจะทำ อันนี้ไว้จุดนะครับคุณผู้ชม จุดเลยนะครับคุณผู้ชม เราจะจุดเอานะครับเพราะ เราไม่มีวิชาคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีวิชาหนังเหนียวคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม
เนี่ยอาจารย์ถอดเสื้อผ้าวะ
ฮะ
โซไล
เริ่มจะเริ่มจะ
ไหว
อาจารย์สวดก่อนได้
จุดนะครับคุณผู้ชมก็อยู่รังมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม ก็เราก็จะจุด จุดไฟไว้กองหนึ่ง ห่างๆนะครับ เพราะว่า ผึ้งมันจะตามแสงไฟนะครับคุณผู้ชม
ตาอะไรวะ เป็นตาปาเนาะ
ก็ตอนจุดเราก็จะปิดไฟทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะก็ไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมก็ขอโทษขออภัยนะครับ เสร็จแล้ว
ฟังฟังแต่เสียงเอา
ก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครบเพลิงครับ ไม่รู้นะครับว่าจะพอไหม ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับเดี๋ยวรอดูนะครับคุณผู้ชมไป เริ่มปฏิบัติการแล้ว
ปีนขึ้นไปแล้วครับปีนขึ้นไปเอารังผึ้งครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดรังนะครับ โอ้ไฟแรงมาก
ช่วยกูหน่อยทำไง
การตัดรังของผึ้งหลวงครับ นี่เป็นผึ้งหลวงนะครับ อู้
เป็นผู้
รังใหญ่มากครับ
เลย
อุ้ยไฟตกแล้ว
หมายลังตรงนั้นพลีเลย
เอาแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เอาเอาเอา
อย่างบ้านไม่ได้วะ
มาแล้วครับ
ได้ แหมดีแล้วคู่ตรงพอดี หล่นปุ๊บเลยบนน้ำมัน ก็
ถ่ายแล้ว
นี่ครับคุณผู้ชม ก็ได้แล้วครับเต็มคู่แล้วคุณผู้ชม โอ้ยจะลังใหญ่ๆ ก็มันยังตามมาอยู่ ก็เดี๋ยวลองชิมตรงนี้เลยคาลัง อู้ลังใหญ่ๆครับคุณผู้ชมน้ำหวาน
กับไปเตะ
อือ โอ้หวานมากครับคุณผู้ชม อืม
ไม่หลวงพ่อ
ไปแล้วเราก็จะไปทำที่แคมป์ไป let's go
น้ำหวานไหลสะ
อะไรเลย
คั้นเอาน้ำหวานนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวลองคั้นก่อนนะครับ บีบ ไม่รู้ว่าขวดละกี่บาทนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชม
เห็นไหม เอ้ย
ก็ประมาณสองร้อยหรือสามร้อยเนี่ยครับคุณผู้ชม น่าจะได้นะครับหนึ่งลิตรนะครับคุณผู้ชม น้ำผึ้งหวานๆครับสดๆเลยครับคุณผู้ชม ก็ใครที่อยากได้นะครับ ก็สั่งเลยนะครับ ก็ขวดนี้ก็ร้อยห้าสิบครับคุณผู้ชม ก็เต็มขวดนะครับ ก็ค่าจัดส่งก็ คิดตามค่าจัดส่งนะครับ ก็ไม่ฟรีนะครับค่าจัดส่ง <laughs> ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองพิมพ์เข้ามาครับ ถ้าถ้าเหลือนะครับ เพราะตอนนี้ลูกค้าเยอะมากครับ ซี เอฟ ซี เอฟ เอาเลย <laughs> ทั้งหมดก็ได้หนึ่งหนึ่งลิตรกับอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับคุณผู้ชม ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับข้าวลุยแหละครับคุณผู้ชม